จะเป็นวันเสาร์ 5 ทุ่ม 59คือเราจะตัด
มึงมีบอร์ดเขียวขายต่อสักอันละพันปะ
อืมเอาไปขายต่อให้สัตว์
แล้วก็ร้านไหนที่ดูไว้ไม่ได้ปล่อยนะครับสามารถมางัดช่วงเวลา
กูซื้อไปทำ GPS ห้าอัน
peak time ได้เหมือนเดิมนะครับ
ไม่มี
ก็คือ
ไม่ได้จบ
เล่นแบบเดิมเลย เก่าขออนุญาตปิดครับ ไม่มีนะครับร้านนี้ไม่มีนะปล่อยนะครับ ต่อไป หมุนหอย ขออนุญาตเปิดนะครับให้เวลาประมาณ2 นาทีนะครับ 20:24
รวยรวยจัด
ร้านไหนที่ผมปิดไปแล้วในช่วงเวลา ใน1 อาทิตย์จะไม่มีเปิดนะครับ มาขอซื้อภายหลังไม่ได้นะครับ ค่าหยอด45 ล้านนะครับร้าน ในเมือง
ไอ้ทีม โอ้ย แทบแทบสั่งแทบ
อืม
แทบสำลัก สรรหาเด้ยนางทิม
โลโก้เหมือนเสียไม่ได้เลยว่ะไอ้หนวด
กูถอดอะไรก็ได้
เฮ้ยแต่มันเหมือนจริงพี่ ตั้งแต่ตอนที่พิงมันออกแบบอะผู้ผมยังบอกเลย
อย่าลืม ตอนลงโดมจะ ไม่ใช่
มีใครใช้สิทธิ์หยอดร้านหมุนหอยไหมครับตรงนี้
มีปะมันมีเกาะตัวอื่นที่นอกจากตัวนี้ปะ
ครบเวลาแล้วขออนุญาตปิดนะครับร้านนี้ไม่มีใครประมูลนะครับ
ไม่มีไม่มี
มันมีเกาะตัวเดียวไง
ร้านนี้ไม่มีใครหยอดสิทธิ์นะครับ
นะโมนะโม
ต่อไปจะเป็นร้าน tier B นะครับอันนี้ไม่มีร้าน tier A แล้วนะครับร้าน tier A
นะโม
เราไม่ปล่อยแล้วจะเป็นร้านแรกนะครับร้านริมเลนะครับ ค่าหยอดสิทธิ์ร้านนี้3 ล้านครับ
อือหือ
ใครสนใจ เบอร์ตอง5ครับ
เมลก็คือถ้าหยอดไม่ถึงสามแกงก็ไม่ได้เปิดถูกปะ
ขอร้องเถอะนะตังทิมลูกเอ้ย
เปลืองตรงของนี่เลยไม่ได้ไปตีแหละ
ฮัลโหลครับ บ้านดูไว้ มีอะไรวะ
หยอดได้สิหยอดได้ดิร้านนี้มันเปิดเราเปิดให้ตีกัน
เออ กากินังไกอาลูกี้สามารถหยอดได้นะครับ อันนี้เป็นร้าน tier B แล้วร้านริมเลคือร้านที่ออกไปทางแลนฟ้านอกเมืองนะครับด้านซ้ายมือของ map ย้ำอีกทีนะครับสิทธิ์ในการหยอดร้านตรงนี้นะครับแค่3ร้านนะครับ
ช่างจะมาช่างก็มานะ ถ้าช่างอยากคุยอะ นุกโฮลี่อยู่ปะ
ปิด26ปิด26
มีคนอยากคุยด้วย ช่างเมอร์ลิน
ไม่มีใครอยากตีกันเลยครับ
ผู้หญิงดิสวยด้วย ขาวจั๊วะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.